ว่าใช้แล้วกูเคลียร์หมูเคลียร์วิธีเราจะผอนะเหรอ รอติดตามดูนะเราจะสอนวิธีที่ห้างกับดักปืนนะ ไปดูกันเลยเราจะไปสอนวิธีนะ วันนี้นะวันนี้ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมา มาดูวิธีที่เราจะ ห้างกับดักปืนนะ สมัยเรา สมัยนี้เป็นสมัยใหม่นะเดี๋ยวเราจะ สอนวิธีสมัยใหม่ให้นะ เอานะโอ้แค่นี้จอเจอพอ เดี๋ยวจะอยู่เจอพอตัวแค่กัดเจียวเนาะนะ แล้วสิกูละลับคนยาวอ่ะละลับคนยาวจะกูมาเลยเนาะ ลองดูเนี่ย เดี๋ยวนะ เราปารับของกูเนาะ เวลาเรา จะสร้างกับดักปืนอ่ะเราต้อง มัดปืนให้แน่นนะถ้า เราไม่มัดให้แน่นเวลามันดันอ่ะมันอาจจะไม่โดนสัตว์นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีใหม่ ให้เพื่อนๆดูนะ ว่าการการห้างปืน รุ่นใหม่นี้มันดีกว่ารุ่นเก่านะ อร่อยนะ ลูกนอนะลูกนอ ทอเราทอ อาจิโลตนะว่าก็ไรรู้ว่านะนะ จะจะใช้เหล็กอะไรก็ได้นะ เพราะว่าต้องทำให้มันได้ ได้เป็นวงนั้นอย่างนี้นะ อย่าเล่นตีชิตาเป้าเจ้าพอละกูหาใช้ตรงเออเทเป้าเลย อย่าอยู่อยู่ในพานมาอาจีเราอยู่จุดเป้ากับตานะ อยู่จุดเกิดกับเป้าทั่วยาเขาอยู่อยู่ต้องการสียาที่เรายิ่งที่เป้าอ้วนนะ นอกจากกูว่าเป็นแบบย่างตัวนี้จะได้ใช้ซะนะ มีจ่าเรายังจุดเป้าปลากับจับพอกับจั่วนะอย่าจุดจั่วจะถอนจับพอ รอจะมีทีจะเตี้ยวมีชิดจอง ปืนรุ่นนี้ก็ปืนสมัยใหม่นะเพราะว่ามันก็เป็นปืนแก๊ปเหมือนกัน มันก็เป็นปืนแก๊ปเหมือนกัน เราใช้ลูกดอกตะปูนี้ยิงนะเพราะว่า ปัจจุบันนี้นะถ้าปืนใช้ลูกดอกตะปูนี่นะมันอาจฝนตกมันก็ไม่เป็นอะไรนะมันไม่เหมือนปืนแก๊ปสมัยก่อน ถ้าหากว่าเวลากลางคืนมานะมันเย็นมันอาจจะไม่แตกนะนะ หรือว่าฝนตกมันก็อาจไม่แตกแต่ว่า ปืนอันนี้มันไม่มันไม่มีปัญหานะอย่างเงี้ย ยามฝนนะ จะพอรุ่นเชียนอมา ตัวจะมาถือตัวปลานจะเล่านะอย่าดูหลอนหน้าเรายิ่งชิมาตั้งไหนนะ ต่อกัวติดเตียวกูมานี่เจ้าตัวนี้ใช้เด้อ มาดิ ต้องเรียกตัวนอกกับตัวนะตัวนอกจะตัวอยู่โอ้โหหรือนะนะ อย่าเตียชิมตัวนอกป้านะอย่า อย่าชิมตัวนอกป้าจะยิ่งจึงเล่นจีตัวว่าเอาตัวนะ ถ้าไม่มีไม้ตัวนี้ช่วยนะเราต้องได้ใช้ไม้หลักตัวนี้สองตัวนะ ที่มากันเพราะว่าเราจะห้างกับดักมากันอยู่ที่นี่นะ ใช้อยู่ตรงเลยนี่จะชิตาเป้าใจพอนะ น่าจะผมเรามาเคลียร์วิธีซะนะ อย่าใจต่อฟ้าเกียร์เจนี่เหรอ ไล่ อัวก็รงมาตรฐานชาเนาะนะ ชิน่าจะผมต้องมาเคลียร์ วิธีเจอเดี๋ยวโอ้เจอเจี๊ยอย่าเจอจ่านะ ดูให้ดีนะเพื่อนๆนะ คนที่เป็นพรานที่ไม่เคย สร้างได้กับดักปืนน่ะ ดูให้ดีแล้ว เดี๋ยวเราจะสอนค่อยๆสอนทีละนิดทีละหน่อย ให้ได้เรียนรู้เพื่อ ยามฉุกเฉินนะเราค่อยได้ใช้นะ เนาะเนาะรู้ เป็นสมัยเชียจะเป็นจีสีเขานะเขาจะได้ถอยตัวดูนะ วันนี้เราจะไม่ไม่ใช้คันไม้เป็นคันที่ดึงกรรไกรนะ เราจะใช้ยางพลาสติกนี้ใช้ระยะ นานแค่ไหนมันก็ยังดึงได้ถ้า เราใช้ไม้นะมันอาจจะ คันไม้มันอาจจะโก่งได้โดนมันอาจจะดึงกรรไกรไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นตัวไม้ที่ เราจะใช้ เป็นตัวที่ดึงกรรไกรนะ 那要并这你说，把猪咋说呢？ไม้หลักตัวนี้นะถ้าหากว่าเรา ไปใส่เอาตัวสัตว์ ตัวจริงนะเราต้องตอกให้มันแน่นๆนะตัวนี้เป็นตัวที่ จะดึงสายยางตัวนี้นะ แต่วันนี้เรามาแค่ทดสอบ ให้ดูว่าวิธีการ ห้างกับดักปืนนะมันจะ รุ่นใหม่นะมันจะ สร้างด้วย ไม้หรือจะสร้างด้วยยางพลาสติกนะดูให้ดี เพราะไม้หลักตัวนี้ถ้าหากว่ามัน ไม่แน่นอนมันอาจจะดึงปืนไม่ อาจจะลั่นไม่ได้นะ ตรงต่อนอกจากตัวจึงแจ้งชับแล้วนะ อย่า ไว้chỉ dùng chỉ nữ giờ chú chỉ là đã phỏng đó nè. อยู่ถึงตัวเดี๋ยวใช้หนึ่งลูกจอบปวดเสานะ เราต้องดูว่าขนาดที่มันดึงน่ะมันแรงพอไหม มันจะดึงได้กรรไกรปืนลั่นไหม ต้องดูให้ดี Nó là gì khó nhau thì mình sao lo chừng để ra thì mà này khó của nó này. ถ้าหากว่า เชือกที่มันยานเกินอ่ะ เราต้องแปลงให้มันเข่งหน่อย ห้างอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะ ทำให้ดู แล้วอีกเชือกตัวนี้น่ะ อีเจ้าหัวเนาะนะเจ้าหัวเนาะอย่าเจ้าหมดตา โอ้โหเจ้าหัวว่าก็ตีนะเจ้าหัวว่าก็ตีมาอยู่อยู่ขี้อยู่เจ้าเนาะอยู่ขี้อยู่เจ้าเนาะ ก็เราหมดจีจนเดี๋ยวตับพอนะนะมันที่นี่ ที่นี่เต้าหรือนะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบให้ดูนะ นะ ตัวคนเที่ยชิลีนะ นะคุณน้องกู เดี๋ยวเรามาฉีดจริงๆนะก็เฮ้ย ตัวนี้ก็ เอาละอย่านึกผงนะอย่า อย่านึกผาเจ้าโลสิจินดอนเนาะใช่ไหม ถ้าหากว่ามัน ดึงเชือกเนาะ พอแต่มันมาแตะเหมือนเหมือนเราเราจะทำขั้นตอนที่ ไม่มีลูกนะ เพราะว่าเราห้างอย่างนี้ เราห้างอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวสัตว์เนาะเวลาตัวสัตว์มันมานะ รู้ใจเชื่อเชื่อเราเนาะแต่ชี ยอเตียขอไอ้เจี้ยเจ้ากาตัวเจี้ยเนาะเนี่ย ถ้าว่าเป็นทางสัตว์เดินน่ะเราไม่เราไม่ต้องใช้เชือกนะ เราต้องต่อเครือเขาหรือว่าเครือ อะไรก็ได้ หรือว่าใช้ไม้ก็ได้เพราะว่าเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นนะอยู่อยู่จุดจีซอสีตัวรัวเนาะนะ ตัวขอตัวรัวมาอยู่ตัวสีอีคอตัวต่อสีตัวสีเหนือตัวก้ามบัวนั่นนะเนี่ย เจนเบ็ดจะอยู่รอดเดาแล้วนะอยู่รอดเดาน่าจะในชันรัวซะนะอยู่เจียนร้อนเดานั่นนะเนี่ยจะจับขอตื้นจอนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกรอบอีกอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าเวลาที่เราห้างกับดักหมูป่าน่ะ พยายาม เราดูที่ปลายปืนมาให้เพียงหัวเข่าเนี่ยนะไม่ต้องสูงเกินสูงเกินแล้วมันอาจจะไม่ ไม่โดนต่ำเกินมันอาจจะไม่โดนนะ แค่ตัวหมูป่าเราต้องใช้เพียงแค่หัวเข่านะที่ที่ระยะที่ลูกกระสุนจะโดนนะ อย่าอยู่จ้วงบเตะซัดจ้วเชียซัดจ้วตีนะอย่าอยู่จ้วจี้จอมบัวเลย เปล่าเต่าเจมุจีจี้หัวเจ้าเราซะนะอย่าจอมบัวไม่แม่ไอ้ละเจ้านะจะอยู่จ้วอีดอซะนะเดี๋ยวลุงจีพอแล้วนะจะได้ฮะบ้าเชียใช้อ่ะเดี๋ยวโอ้ 我可以วิธีเชียตัวนี้ฮะเคยตัวจอมบริจา แต่是วิธีกูจะเราเถาจะเลยจอตุเขาซะนะเดี๋ยวจีชอบเขานะ จะยาเตียเถาตุตุเจียนเราเดาเจ้าลัวนะเนี่ย นี่เราเดาเจ้าลัวเนาะเจนี่ นี่ ติ้มผาเนาะจะยังชันอยู่เนาะนะเจนี่ตุชัวตุตีนะ เดี๋ยวจะได้ฮะ เจ้าหมูสีเก่าใช้จงจ่ายอ่ะแต่是古时就ยังเตาผลแล้วนะ ทุกคนถ้าว่าใครไม่ใครไม่ทันรู้ว่าวิธีห้าง กางไกลปืนอ่ะหรือว่าห้างกับดักปืนอ่ะ แล้วดูวิธีของเรานี่เอาไปใช้นะไปใช้แต่ว่า สิ่งแรกคือที่เราเอาไปใช้นะเราต้องดูว่าพื้นที่นั้นไม่มีคนมีแค่เราแค่คนเดียว แต่เวลาเราห้างไกล กับดักปืนนะเราต้องอยู่ใกล้ๆที่นั่นนะ เวลามันใกล้มืดแล้วเราค่อยใส่นะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะโดนเอาคนเราอาจจะ ติดคุกติดตารางได้นะ